สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮง จะให้เป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษหวยฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย วี พี นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก เก้าห้าศูนย์หกสอง เข้าเด่นรูดวิ่ง ศูนย์ กับ สอง นะครับ เข้าไปที่ชุดเด่น ศูนย์ห้า เป็นตัวกลับนะครับ ศูนย์ห้า ก็เป็นตัวเด่นในสี่ชุดเด่นนะครับ ที่อาตัดให้ ข้างล่าง หกสอง ไม่มีในหลักสองนะครับ ที่อาตัดให้ หกสอง พิเศษออก เก้าสามหนึ่งหนึ่งแปด ไม่มีในเด่นรูดวิ่งนะครับ แต่ในตารางวันกับสถิติมี หนึ่งแปด ปกติออก สี่หนึ่งหนึ่งหกเก้า ไม่มีในเด่นรูดวิ่งนะครับ วี ไอ พี ออก เก้าห้าห้าหกสี่ เด่นรูดวิ่งไม่มีนะครับ มีแต่หลักห้าในตารางวันกับสถิติ รอบของเมื่อวานหลักหนึ่งเดินดีนะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ แนวทาง หวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด แนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ ยี่สิบสาม แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ สองหนึ่งสี่นะครับ เด่นรูดวิ่งหลักสองหลักหนึ่งหลักสี่ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่น ชุดเด่นของหลักสอง ชุดเด่นหลักสองก็จะมีสองศูนย์ สองสอง สองหก สองแปด สองเก้านะครับ จะตัดให้หลักละห้าตัว ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลักหนึ่ง สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ตรงใจไม่ถูกใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ชุดเด่นหลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลักสี่ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้เลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ชุดรองหลักสี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่แปด สี่เก้า นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับ แนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี หนึ่งแปดสอง สี่หกเก้า นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัว ชุดสามตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ เป็นสี่ชุดเด่น เมื่อวานก็เข้ามาหนึ่งรอบนะครับในสี่ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน สามตัวก็จะมี ห้าสองหก ห้าหนึ่งหก หกสองแปด หนึ่งสี่สอง นะครับ สี่ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ